นี่นะครับ ดอก ของช่อม่วงพวงครามนะครับ กลีบดอกเขาจะมี5กลีบสีม่วงพาสเทลสวยมากเลยครับ
นี่นะครับก็จะเอากิ่งพันธุ์ช่อม่วงพวงคราม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็กลับมาพบกับช่องโชห่วยการ์เด้นเฮ็ดจังไดนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์นะครับ ต้นช่อม่วงพวงครามนะครับ เป็นดอกสีม่วงๆนะครับ ต้นช่อม่วงพวงครามนะครับ เป็นไม้เลื้อยเถาขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับนี่ครับ เป็นไม้เลื้อยเถานะครับ ขนาดใหญ่คือสามารถขึ้นปกคลุม ต้นไม้ได้แล้วก็ออกดอกเยอะในช่วงหน้าแล้งนะครับพอดีว่าช่วงนี้ดอกเขาเริ่มโรยแล้วนะครับ ก็เลยจะมาขยายพันธุ์ต้นช่อม่วงพวงครามนะครับ เดี๋ยวตามมา ครับ เดี๋ยวเราต้องมาเลือกกิ่งกันก่อนนะครับ จริงๆต้นช่อม่วงพวงครามครับ จะขยายพันธุ์ได้ หลายวิธีนะครับ คือตัวดอกของเขาถ้าร่วงแล้วเขาจะมีเมล็ดนะครับ สามารถขยายพันธุ์ ผ่านทางเมล็ดได้ ปักชำได้นะครับ แล้วก็ตอนกิ่งนะครับ คือถ้าเลือกตอนกิ่งเราจะเลือกเป็นกิ่งสาวนะครับ อย่างเช่นกิ่งนี้จะเป็นกิ่งสาว ถ้าเป็นกิ่งอ่อนเขาจะเป็นกิ่งที่มีขนครับ มีขน เป็นเล็กๆครับถ้าเป็นกิ่งแก่ก็คือขนจะหายแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มครับ เราจะเลือกกิ่งที่เป็นกิ่งแบบกลางๆนะครับ เราก็จะคว้านกิ่งก่อนอันดับแรกนะครับ ใช้มีดนะครับ มีดต้องสะอาดนะครับ เลือกกิ่ง เริ่มคว้าน คว้านรอบนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ครับ ปอกเปลือกออกนะครับ ปอกเปลือกทิ้ง นะครับ ปอกเปลือกหรือว่าขูดเนื้อเยื่อออกนี่ครับ ปอกแล้วก็ ขูดครับ ขูดเอาเนื้อเยื่อเนื้อเลี้ยง ไป ขูดให้สะอาดครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ก็ ใช้ น้ำยาเร่งราก ครับ ทาลงไป ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยาก ซื้อน้ำยาเร่งรากนะครับก็ใช้ M100 นะครับใส่ M100 นะครับทาลงไปเลยครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ให้แห้งครับ ในระหว่างรอให้ตัวน้ำยานะครับแห้งติดกับกิ่ง นะครับเราก็ ใช้ตัวมีเดียหรือว่าวัสดุ นะครับ ตัวที่เราใช้ครับเราจะไม่ใช้ขุยมะพร้าวนะครับผมจะใช้ตัวพีทมอส พีทมอสก็จะงอกได้ดี พีทมอสก็จะงอกได้ดี นี่ครับ ตัดให้เป็นช่องอย่างนี้นะครับ ใครถนัดด้านไหนก็ได้ครับ ทิ้งกิ่งไว้ให้แห้งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ใช้ตัวมีเดีย หรือว่าวัสดุ ตอนนะครับ คาบเข้าไปเลย ไปใช้เทปเทปไทยนะครับรัด ไม่ต้องแน่นมาก นี่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ กิ่งพันธุ์เพิ่มประมาณ1กิ่งนะครับ เดี๋ยวก็เราจะมาดูผลงานการตอนไว้แล้วครับอันนี้ผมตอนไว้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับโดยใช้ อีกตัวหนึ่งใช้น้ำยาเร่งรากนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งใช้ M100 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้น้ำยา เร่งรากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันครับเข้ามาใกล้ๆตรงนี้นะครับ ก็คืออันนี้ใช้ถุงดำ คลุมไว้นะครับว่า เหมือนกับหลอกพืชนะครับว่าอันนี้อยู่ในดินมันจะมืดๆนะครับนี่เดี๋ยวมา ดูรากของเขานะครับ รากเดินดีครับทุกถุงเลยครับ ใช้วิธีการตอนง่ายๆนะครับแบบนี้ เพื่อนๆสามารถใช้กาบมะพร้าวได้นะครับแช่น้ำก่อน นะครับหรือว่าใช้พีทมอสนะครับถ้าเป็นตัวพีทมอสรากเขาจะเดินดีเดี๋ยวอันนี้เราจะตัดไปชำนะครับตัดกิ่งนี้ไปชำกัน ตัดอย่างนี้ได้เลย นี่นะครับเราจะเอากิ่งพันธุ์ช่อม่วงพวงคราม ไปชำ ในกระถางกัน ยังเหลืออีก2กิ่งครับนี่รากกำลังเดินสวย ไปเดี๋ยวเราไปชำกัน ก็เดี๋ยวเราจะเอาต้น พวงครามของเรานะครับลงกระถางกัน แต่ก็ ครับ ต้นนี้เขาจะยาว ตัด ก็ได้ตัดทิ้งเลย ระมัดระวังตอนที่แกะนะครับอย่าให้ตัวรากเขาขาด รากเดินสวยเลยครับ ดินปลูกนี่แหละครับ ใส่ลงไปเลย ใช้หลัก มีตัวให้เขายึดนะครับ หาอะไรมามัด เชือก ใช้ลวดมามัดไว้ก็ได้ครับ เราติดหลัก ที่ยึด ชื่อ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ รดน้ำ ลงไปเลย เราก็เอากระถางแบบนี้นะครับไปวางไว้ในร่ม นะครับหรือว่า ท่านเพื่อนอยากให้รากเดินเร็วนะครับก็เอาถุงพลาสติกครับ คลุมกระถางตรงนี้ครับแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ รากเขาก็จะเลยเดินดีเดิมครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับ ต้นเล็กๆต้นนี้นะครับคือต้นที่เราชำนะครับ สามารถขยายพันธุ์ได้หลายแบบนะครับต้นนี้คือต้นชำ นะครับกิ่งที่เราตัด นะครับ กิ่งปลายที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้ครับสามารถชำได้ เนี่ย ชำทิ้งไว้เลยได้ครับ เขาก็จะงอกอีกเหมือนเดิมนะครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับขอบคุณมากครับ